สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงาน กลับมาพบกับเจนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เจนมีตำแหน่งงาน แม่บ้านและคนสวน รายได้อยู่ที่วันละ 500 บาท รับหลายอัตรามาฝากกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆ ที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ โดยทางบริษัท VT แหนมเนืองจำกัด ประกาศรับสมัครแม่บ้านและก็คนสวน อยู่ที่อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี รายได้นะคะเริ่มต้นที่ 380 บาทถึง 500 บาทต่อวันนะคะ วันละนะคะ โดยครั้งนี้ค่ะทางบริษัทประกาศรับถึง 15 อัตรา หน้าที่หลักๆเลยนะคะ ก็มีหน้าที่ทำความสะอาดทีวี Community Mall นะคะ และก็โรงงาน VT แหนมเนือง แล้วก็ดูแลต้นไม้สวนต่างๆ ดูแลทำความสะอาดร้านอาหาร แล้วก็ห้องน้ำ ก็คือ ดูในส่วนของความสะอาดและความเรียบร้อยของบริเวณรอบของโรงงานนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้ ไม่จำกัดเพศนะคะ จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ อายุ 20-45 ปี วุฒิการศึกษานะคะ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาด้วย ขอแค่เป็นคนที่รักการบริการขยันที่สำคัญเลยนะคะ ไม่ว่าตำแหน่งงานไหนหรือว่าพื้นที่ไหนนะคะ เขาก็ต้องการคนที่มีความขยันตรงต่อเวลานะคะ เรื่องสำคัญมากๆเลย ส่วนใครนะคะที่ดูรายละเอียดแล้ว แล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามที่เจนอัปเดตให้ ก็สามารถไปสมัครได้นะคะ โดยวิธีการสมัครนั้น วิธีแรกคือสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทย หรือจะสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัทก็ได้ โดยทางบริษัทแห่งนี้นะคะ จะตั้งอยู่ที่ เลขที่ 999/9 หมู่ที่ 4 ถนนมิตรภาพ อุดรธานีขอนแก่น ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานีค่ะ สำหรับใครที่จะสมัครนะคะ สามารถสมัครผ่านทางอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ หรือใครนะคะต้องการให้เจนหางานประเภทไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีนะคะก็อย่าลืม มาคอมเมนต์แจ้งให้เจนได้ทราบ เดี๋ยวเจนถ้ามีปุ๊บเจนก็จะมาอัปเดตให้ทันทีนะคะ แล้วก็ฝากถามอีกข้อหนึ่งค่ะสำหรับใครที่มีลูกหลานอยู่แถว ตำบลหนองดินแดงที่นครปฐมนะคะ เจนมีงานให้นะคะ อายุอยู่ระหว่าง 18-30 ปี ก็ขอเป็นเพศหญิงนะคะ ที่ใครที่อยากมีแถวนี้บ้างหรือเปล่านะคะ ลองคอมเมนต์บอกเจนด้วยนะคะ เผื่อเจนจะประกาศหางานมาช่วยงานเจนเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ